สวัสดีครับแม่น้องพิมสวัสดีครับ
แม่น้องพิมพ์สวัสดีค่ะแม่น้องพิมพ์สวัสดีค่ะ
โอ้ยมื้อนี้น้องพิมล่ำงามคักอีหลีเพิ่งจะเห็นน้องพิมจัดเต็มเทือที่แรก
ค่ะ แม่นค่ะปกติ
ดนตรีได้จ้ะดนตรีได้จ้ะแม่นจ้ะเครื่องเสียงแรงนี่ก็
เนาะอุ้ยเราล่ำล่ำผิวไปเลยค่ะ
น้องเพิ่นมักแบบแห้งๆสิล่ะจ้ะน้องพิมพ์
อื ม
มักคักกับเสียงแห้งเสีย
คันเสียงดังนี่เพิ่นสิล่ำผิวไปเล่นมาพี่
แม่นจ้ะแม่น แม่นจ้ะ
โอ
แต่ว่าเว้า
้
จักเพลงก็ได้
ก็เว้า เงืดเงืดอีหลีดิ
ค่ะ
บ่เคยเรียนล่ำ
จะว่าหางล่ำเป็น
แต่ว่าล่ำได้แบบโอ้ยปานว่าเรียนมาน้องพิมพ์จักปีแล้วครับ
แม่น ได้หาจ้ะขวบจ้ะ
อืมห้าขวบ
ห้าขวบหนึ่ง
จ้ะ
แล้ว เก่งเก่ง
เด็กอัจฉริยะนี่บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เนี่ยพาเพิ่นล่ำละจ้ะ
อืมคุณคุณแม่ก็บ่ได้สอนในหยังแม่นบ่ค่ะ
แม่น
บ่จ้ะบ่เคยสอน
โอ
ครับเพิ่นเคยเบิ่ง้อ่าในโทรศัพท์อีหยังซี่แม่นบ่
ในในมีแต่ได้ยินเสียงเพลงค่ะได้ยินเสียงเพลงน้องสิไปของน้องเองเลยจ้ะเพราะแต่ว่าได้ยินเสียงเพลง
ก็ อ๋อ
ครับ
แต่บ่บ่บ่มีไผสอนหนูก็บ่เคยสอนนะเทีย
เก่งเก่งเก่งเห็นแล้วบู๊จนจนอึ้งเนาะผมผมนั่งเบิ่งน่ะ
ค่ะแตหนู ถ้าใจบุญก็ยังล่ำบ่เป็นทอน้องเลยค่ะ
เอาอันนี้ก็คือในส่วนของน้องพิมพ์นะครับคือที่ว่าเป็นเด็กน้อยอัจฉริยะเติบอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ว่าที่สำคัญก็นั่นเด็ดก็นั่นครับ งวดที่ผ่านมา
แตกสามตัว
แตกสามตัว
ค่ะ
นะครับ ไอ้ที่แตกสามตัวนี่ก็คือความฝันของแม่น้องพิมพ์นี่แหละ
แมนค่ะ
บ่เฉพาะแค่นั้นอ่าเลขทูบน้องพิมพ์ตอนล่ำถวาย
ค่ะ ก็ศูนย์หกค่ะ
906
แม่นค่ะ
ครับ 906 นะครับ
จ้ะ
เข้าบน
ค่ะ
ยังบ่พอดิ
ค่ะ
ยังมีอีก ล่างกับเขา
ค่ะ
เลขล่างนี่เป็นของพ่อน้องพี่แม่นบ่
คุณพ่อ
แม่นค่ะ
ค่ะ เก้าห้าหนึ่งหรือเก้าหนึ่งห้าคือพี่
เก้า
เก้าห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อืมถูก
951 แตกบนแตกล่าง
แตกล่างแตกสามตัว
แตกสามตัว
ค่ะโอ้สุดยอด
งวดนี้เป็นยังไงครับ ฝันไป
ฝันละจ้ะฝันต่องวดเลย
ฝันขึ้นตอ
หลังจาก
อืม
งวดเลย
อันผ้าน้องพิมพ์ไปล่ำมือเลขออกมาจ้ะวันนี้ก็ไปล่ำแก้บน หลังจากคืนนั้นเว้าเว้าแล้วก็เศร้ามายามมื้อเช้ามาหลังจากเลขออกแล้วยามมื้อเช้ามาพาน้องเพิ่นไปล่ำหนูก็มาฝันล่ะ
ครับ ครับ
ฝันว่าผู้ผู้ที่ว่าเพิ่นได้เลขนี่จ้ะน้องสาวน่ะ ผู้เขาได้เลขนี่ผ้านี่ไปไปล่ำทักวัดผู้จันหอมหนูได้ไปก้าวปู่ไว้ว่าคันแม่นเลขของน้องพิมพ์เขาลูกหลานก็สิล่ำถวายปู่
อืม
ครับ
ปู่ดำอยู่นี่เด้อ
ครับ
แต่พอดีน้องไปล่ำหนูก็เลยได้ไปล่ำน้องน้องพิมพ์
ครับ
ก็ไปขอขอโชคขอลาภปู่จังซี่นะ
ครับผม
กลับมายามแลงหนูมาฝัน
อืม
ฝันว่าอันน้องสาวนี่พาไปล่ำอยู่วัดผู้จันหอมกำลังสิเอาขันขึ้นขันนี่จ้ะบัดนี้จุดธูปได้สองตัวกำลังสิล่ำ
ครับ ครับ ได้ฝัน
ฝันจ้ะจุดจุดธูปได้สองตัวตัวที่สามยังบ่ทันได้ออก
ครับ
เพราะว่าพ่อน้องพิมพ์ปลุกก่อน
โอ้ย
แกล้งพอดี
โอ้ยพ่อน้องพิมพ์เป็นยังไงจังซี่พ่อน้องพิมพ์
กำลังสิได้ตัวที่สาม
โอ้ยเนาะเออสิได้สามตัวแล้วนะ
แต่ว่าอันก่อนที่ไปไปเศร้าสุดนะจ้ะจำราคาได้อยู่
ครับ ครับ
จำราคาไปเศร้าสุดได้
ค่ะ
ไปเช่าชุดในฝัน
อืม
แม่นค่ะ
ครับ
สิไปล่ำวัดผู้จันหอม
ครับ
เลขทูบนี่อีกต่างหากจ้ะที่เห็นสองตัว
ครับผม
แต่ว่าในราคาสุดเซานี่หนูจำได้อยู่
ราคาชุด
ครับ
ในราคาสุดเซานี่เป็นเป็นเงินหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย
แม่นค่ะ
งวดว่างหันพันหกเนาะ
แม่นพันหก
จ้ะ
งวดวังงวด
งวดงวดบางหันน่ะที่ว่าไปขายแหวนแต่มีคนมาถาม
ค่ะ
บอกกำลังกำลังสิเทียบ
ครับ
พันหนึ่งพันหกร้อย
แมนค่ะ
แม่นแล้วหนูบวกไปจังสี่
จ้ะแล้วแล้วเลขทูปเป็นตัวใดค่ะ
อันนี้หนึ่งพันสองร้อย
แม่น้อง
เลขทูบนี่สิบหก
เลขทูปสิบ
จ้าเห็นแค่สองตัว ตัวสามบ่เห็นเพราะว่าพ่อหลวงพิมพ์เอิ่นก่อน
ตัวที่สามยังบ่เห็นเนาะ
คุณอาเอินเลย อืมเอ๊ะแปลกๆพ่อน้องพิมพ์ปลุกตาเศร้านี่สิปลุกไปหยังเนาะฮะพ่อน้องพิมพ์ปลุกตาเศร้านี่ปลุกไปหยัง
เรียกแม้กระทั่งกำลังฝันนะคะ
ตัวสามบ่เห็นเลย
เออ
เออ
เห็นสองตัวจำได้ล่ะสิบหกคักคักๆกับราคาที่ว่าไปเช่าสุดสิเป็นล่ำนี่ล่ะจ้ะ
ครับผม
หนึ่งพันสองเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
หนึ่งพันสองนี่
หนึ่งพันสองร้อย
อย่าลืมเด้อค่ะ
สิเป็น
เมื่อกี้พันหกเนาะ
หนึ่งพันสองนี่ เอ๊ะเราจะเอาเป็นจังไรครับสิจับเป็นหนึ่งสองศูนย์หรือว่าสิเป็นสองศูนย์ศูนย์หรือจังได
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์
รอบหันลูกก็ให้ไปหนึ่งพันหกร้อยแต่ว่าอันนี้ก็คือ
ให้เอ่อแม่น้องพิมพ์ให้ไปหนึ่งพันหกร้อยหนูไปเขียนหนึ่งร้อยหกสิบใส่ก็กลับ
อืม
เป็นโต๊ะถูกค่ะ
โอ้ยฝนกระลิ่นบาทเนี่ย
เออเอา
ฝนกระลิ่น มานี่หลังจากที่
มันสิต่ำ
อันนี้เป็นฝันเดียวกันป่ะครับ
พันเดียวกันจ้ะที่ว่าไปเช่าชุดก่อนที่จะขึ้นเป็นล่ำ
ไปเช่าชุดก่อนจะขึ้นไปล่ำครับหลังจากไปเช่าชุดอ่าหนึ่งพันสองร้อยบาทเสร็จ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
บาทนี้ก็ไปล่ำต่อ
แม่นจ้ะขึ้นไปทั้งวัดผู้จันหอม
ครับ
ไปกับน้องสาวขึ้นคัดแล้ว
ครับ
ขึ้นคันแล้วจุดธูปแล้วกำลังสิล่ำแต่ยังบ่ได้ล่ำพอดีพ่อน้องพิมพ์นี่
ครับ
เอิ่นก่อนค่ะจุดธูปเห็นแค่สองตัวแหละ
ครับ ก็คือถูกเสียงโชคนี่แหละ
แม่นแม่นจ้ะ
ในฝันก็ได้จุดถูกเนาะ
เอาเพิ่นล่าแล้ว
อืมโอกาสแสดงว่ามีเลขเป็นสองตัวเดาในความคิดเห็นของแม่น้องพิมพ์นี่ คิดเห็นว่าจังใดแน่ครับ ในส่วนของพันสองร้อยกับอีหยังก่อนหนึ่งหกบ่
หนึ่งหก
หนึ่งหกเนาะกับหนึ่งหกอ่า มีความคิดเห็นว่าจังไดครับ ระวังเลขสองตัวนี้
เอาไปผ้าเอาไป
ก็แม่คันแม่น้องพิมพ์แม่น้องพิมพ์ก็มักหนึ่งศูนย์สองศูนย์
อันนี้เอาไว้นี่ซะก่อนเดี๋ยวค่อยพาคุณนึงเฮ็ด
หนึ่งศูนย์สองศูนย์
แม่น
เดี๋ยวค่อยพาแบ่ง
คือความความคิดแม่น้องพิมพ์มักมักด้วยจ้ะมัก
ครับ จะเป็นหนึ่งศูนย์สองศูนย์เนาะก็คือจับออกมาจาก
แต่ก็อยาก FC ตีซอยกัน
ครับ จับออกมาจากนี่เนาะ
จ้ะ
ถ้าสามตัว
สามตัวก็สิเป็นหนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสอง
ถ้าสามตัวก็จะเป็นหนึ่งสองศูนย์
แม่นค่ะ
อ่ะวิ่นเอานั่นนี่แหละค่ะ
ครับ
อืม
ก็ให้จับวินเอารถเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสองศูนย์
สิบหกน่ะก็กลับหัวขึ้นนี่เด้อจ้ะ
อ๋อสิบหกเนี่ยกลับหัวขึ้นแน่ตี
หกกับเก้า
จ้า
สิบหกเป็นสิบ
ตัวเดียวกันบ่ค่ะ
จ้า
เก้า
หกสิบเก้าเนาะ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นทูบเนาะ
จ้าทูบค่ะ ตัวสามบ่เห็นจ้ะ
ครับตัวตัวสามมาเห็น
ว่าจะเอาสามตัวแล้วพ่อน้องพี่มันละ
ค่ะ น้องพิมพ์ปลุกก่อน ว่าน้องพิมพ์อีกแล้ว
ยังดียังว่าได้ราคาสุดอันไปเศร้าสุดอยู่จ้ะแม่น
สุดเศร้าอยู่ติค่ะ ถ้าเก้าค่ะแม่น้องพิมพ์ในฝันตองวันนี้แม่นเด้เนาะค่ะงวดนั้นก็ตองวนบ่ค่ะ
แม่น
ที่ว่าได้เอาแหวนไปขายเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
FC ผู้เพิ่นเอาผ้าเต็นท์มาให้ล่ะฝันเห็นเพิ่นล่ะ
อ๋อ
ฝันเห็นเพิ่นว่าเพิ่นมาพาลูกพาเมียมาก็ไปไปหอบเพื่อนซอยเพิ่นแหวนบันงำฮักเขาบัดนี้
อื
เขาเลยย่างไปว่าสิไปขายเขาเจ้ามีคนมาถามว่าสิขายหลายปานใดล่ะก็เลยว่าประมาณ1,600นี่ล่ะเลยว่าจั่งซี้
ม ค่ะ
ครับ ใจบุญเขียนเราบอกเขียนตัวเลขไปเอาให้แม่น้องพิมพ์โชว์นะ
อ๋อ นั่นไหมค่ะ
อันนี้บ่
ค่ะ
บ่งามไหม
หนูก็ว่างามมากค่ะเอาเขาก็
เอาเอาโทษนะอ่ะบาทนี้ครับ เดี๋ยวสิสรุปตัวเลขให้นิดนึงครับ เอาฝากแม่น้องพิมพ์ถือให้นะครับฝนก็เริ่มสีลงมาแล้วครับ ผม
มันก็บ่งาม
ทั้งทั้งที่เมฆฝนกับบ่มีเนาะครับ ตอนนี้ หยอดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วฝนก็ได้
ค่ะฝนริน
เอาครับเอาตัวเลขของ <coughs> แม่น้องพรีมเนาะครับเนาะอ่างวดวันที่หนึ่งเอาหนึ่งข้อข้อจังได
อืม
หนึ่งข้อย่อสันดอก
โอ้
<laughs> เอาหนึ่งข้อยอเด้อครับเด้อบ่แม่น
เอามาเขียนใหม่ ลูกแกผิด
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะ
ค่ะ
หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ราคาชุด อันนี้คือความฝันของแม่น้องพิมพ์ครับ จะไปลำที่ภูจันหอม
ค่ะ
นะครับ ไปเซาสุดนางลำนะครับ ราคาเซาสุดคือหนึ่งพันสองร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นไปล่ำจุดทูบไว้กำลังจะล่ำนะครับ ทูบใหม่ไปแล้วเห็นเลขสองตัวคือหนึ่งหก
ค่ะ
นะครับ แม่น้องพิมพ์ก็บอกว่า อย่าลืมหกหันหัวขึ้น
แม่นจ้ะ
เป็นหนึ่งเก่านำเด้อ
ค่ะ
นะครับ หลังจากที่ทูบโพกมาสองดอกแค่นั้นแหละครับพอน้องพิมพ์อดบ่ได้ครับสะกิดขางทันทีครับ
ลุกไปหนึ่งเขาว่างสิ
ลุกไปหนึ่งเขา
ค่ะ
เอากะครับ
แม่น แม่น้องพิมพ์นี่บ่เคยบ่เคยซื้อเลขเลยจ้ะแต่ว่าเอาไว้แล้วสิบเอ้ย61มันบ่มี16
ครับ
ประกัน
อ๋อ จับ
อ๋อค่ะ
ไว้จ้ะ
ลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะจับไปแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่หกสิบเอ็ด
ปกติแม่น้องพิมพ์
ปกติ
นะครับ
จะเป็นคนที่บ่ซื้อ
บ่จะเป็นคนบ่ซื้ออยู่แล้วค่ะ
แม่นแม่นค่ะ
เอากาล่องเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับ
จ้า
อ่าตัวเลขความฝันของแม่น้องพิมพ์นะครับงวดที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
1,600นะครับ ราคาเพิ่นสิขายขายขายทอง
ให้แหวนจ้ะอืมค่ะ
ขายแหวนทองครับ
ค่ะ
1,600นะครับ 106 สามตัวแตกครับเพราะว่ากับจับออกมาคือกันครับ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
เอารอบนี้แม่น้องพิมพ์จับ 120 นะครับเด้อ
ค่ะ
หรือถ้าอ่า FC ท่านใดมัก 200 อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณา
ค่ะ
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะทางคุณแม่น้องพิมพ์กะ
ให้
ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับกะมันจะสามตัวคือเกาบออันนี้เท่ากับบ่หูนะครับ
เป็นแนวทาง
เดี๋ยวก็ไปรุ่นกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะ
2565 ครับผมบ่เกิน4โมงแรงครับหูแน่นอนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับไปสิเป็นหมูไปสิเป็นจาเนาะ
เนาะ
เอาจังใดก็ขอบคุณแม่น้องพิมพ์หลาย ๆ ครับผมมือนี่ก็พาน้องพิมพ์มาล่ำถวายปูพุ่มกกโพนะครับล่ำก็ล่ำงามงามน้องพิมพ์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จนคนไม่โชคนี่นั่งไปไสบ่เป็นเลย
ค่ะ
โดนสะกด
ค่ะ
ครับผมอ่ะขอบคุณแม่น้องพิมพ์หลายๆครับผม
เออ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ